เช็ควงเงินรูดสินค้า กดที่หมายเลข 02-109-2345 ฟังอีกครั้งครับ กดเบอร์ 02-109-2345 แล้วกดโทรออก เมื่อโทรติดแล้วฟังสักครู่กด 3 กด 3 นี่เขา คือการตรวจสอบวงเงินคงเหลือนะครับ กด 3 แล้วฟังสักครู่ จากนั้นก็ กด 2 2 นี่คือวงเงินร้านธงฟ้าประชารัฐนะครับ เมื่อกด 2 แล้วระบบเขาจะบอกเองครับทีนี้ เขาจะบอกให้กดเลขหน้าบัตรประจำตัว บัตรคนจน16 หลักตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม หรือ เลข 13 หลักประชาชนเจ้าของบัตรตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งครับ เมื่อกดแล้วระบบก็จะบอกต่อว่าให้กดรหัส ATM คู่บัตร 6 หลักตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเราก็ทำตามเสร็จแล้วก็จะได้ฟัง ยอดเงินวงเงินรูดสินค้าซึ่ง ถ้าใครมีวงเงิน200ก็จะบอกว่ามี200ใครมีวงเงิน300ก็จะบอกว่ามี300แต่จะไม่รวมวงเงินเพิ่มกำลังซื้อนะครับเพราะเช็คคนละวิธีนะครับ ซึ่งถ้าท่าน โทรเข้าไปเช็คยอดได้แล้ว สามารถทำรายการต่อไปได้เลยนะครับเมื่อฟังเสร็จแล้วเขาก็จะบอกว่าฟังซ้ำทำอย่างไรเริ่มทำรายการใหม่อื่นทำอย่างไรก็สามารถกดได้ต่อไปนะครับอันนี้ กำลังอธิบายอยู่นี่คือวงเงินรูดสินค้า เช็คแบบนี้นะครับ